ทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นอันนี้นะ แต่แก้วเนี่ยเล่นว่าอะไรก็คือที่พี่ลิต้าเล่นใน TikTok ไง ที่พี่ลิต้าเขาเล่นใน TikTok อะ จะเล่นให้ดูนะก็คือ จะฝึกเล่นกันนะทุกคนอย่างแรกก็ ตบตบสามทีใหม่ตบ สามทีแล้วก็ตบขึ้นเตยเตยเตยแล้วก็ตบอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอามาห่างไปใกล้ไป แล้วก็ตบไปทีหนึ่งนะ แล้วก็ยกขึ้นนี้บิดบิดแขนบิดขาอย่างเงี้ยแขน แล้วก็ทำอย่างนี้มือมาทำอย่างนี้ แล้วก็วาง แล้วก็เอามือแล้วก็ทำอย่างนี้นะ ยกขึ้นมาแล้วก็ทำอย่างนี้ตึ๊ดเอามือติดอย่างนี้ แล้วก็ แค่นี้แล้วก็ตบ นี่นะ แล้วก็จังหวะเพลงก็แข่งเก เอาช้าๆแบบ ช้าๆแบบเมื่อกี้นะแรก ตบ ตบ ตีตีตี ตบ อยู่ยกวาง ตบ ใช่ค่ะแล้วก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ตึ๊บ แล้วก็นี่นะ คราวนี้ก็เอาช้าๆลงช้าๆอีกช้าๆเหมือนเดิม เอ็มใช่ไหมหนึ่งสองสามตึบตึบตึบ วาง วางแล้วนะ แล้วก็ตึ๊บ เอาใหม่เอาใหม่ เอานี้เอา ไวๆเลยนะเอาไวๆที่สุดเลยหนึ่งสองสามตบตบตบเอาใหม่เอาใหม่ ตบตบตบ เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าเราก็ร้องเพลงนะว่าเราจะร้องเพลงแล้วก็ทำอย่างนี้นะสมมติร้องเพลงอะไรก็ได้นะลิต้านะ ลิต้าชอบไก่แต่ลิต้าไม่ชอบไก่ลิต้ากินของดี กินแต่ยาเม็ดแล้ววิตามินซีลิต้าชอบ คือทำสลับไปสลับมานะ ถ้าใครอยากให้พี่ร้องเพลงอะไรแล้วก็ทำเล่นอันนี้ไปด้วยนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะ อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ โอเคอย่าลืมคอมเมนต์มาเราจะมาเล่น Pop It กัน เล่น Pop It นะ หนึ่งสาม สำหรับ คลิปนี้ก็จบไป แล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้ง และอย่าลืมติดตาม และอย่าลืมไม่พลาดคลิป ใหม่ๆของพี่ด้วยนะ แต่นะลืมไปเลยว่าต้องบอกอะไรด้วย เราจะเปลี่ยนเป็น ตอนนั้นพี่บอกว่าลงคลิปทุกวัน วันนี้จะเปลี่ยนเป็น หยุดไม่ลงคลิป 5 วัน แล้วก็ ลงคลิป 1 วันสลับไปสลับมานะคะ นะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืม ไม่ใช่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย